สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราเลิกแล้วค่ะ เตยล่าเซตแล้วค่ะพี่น้องคะขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มื้อคืนนี้กะอายะค่ะพี่น้องคะเต็มสังกะสีเลยนะคะ บัตรหน้างาน 120 บาทค่ะพี่น้องคะเบิงหลายบ่หลายเบิงจากขยะเลยค่ะ <laughs>
หมอกหนามากเลย
เดี๋ยวเพิ่นจิมีเทศบาลเขามาเก็บให้เองนะคะ ทางทีมงานหมอลำเฮากะได้กวาดเป็นกองไว้แล้วค่ะ กวาดเป็นกอง พ่อ พ่ออีพ่อมาหาเก็บกินหยังพ่อ
พอมาหาหามันเหลือมันเศษ
โอ้ยพ่อมันก็เหลือหลายอยู่แล้วค่ะ แต่ละโต๊ะน่ะ
มันโมเมนเหลือจังสั้นเด้อลูก เขากินแล้วเขาทิ่มใส่จานได้คือเก่าแหม
<laughs> เพิ่นกินแล้วเพิ่นขายไว้บ่ค่ะ
เออเขาเจ้าไข่ไว้ไหมลูก
หายังล่ะพ่อเอ้ย
หาเศษอาหาร
หาเศษอาหาร
เออ
ว่าคักเนาะเฮ้ย
มันคือบ่เหลือคือ
<laughs> มันคือว่าเหลือฮื้อมาสั่นพี่น้อง
ก็เนี่ยแต่
โอ้ยพ่อกระไดว่ามันจะเลือดตัวเนาะ
หาน่ากินไปกินเขานี่เดียวนี่
<laughs> ต้องกินไปกินข้าวเช้า
ต้นพ่อได้แล้วพ่อก็ได้คือกัน
สวัสดีค่ะ ได้อะไรจ้ะ
พ่อได้ก้อยไหมล่ะ
ฮะ
ไอ้นี่นี่
ใส่ ใส่พ่อ
ลาบลาบลาบ
มีเป็นแต่แซ่บแท้พ่อ
ลาบนี่
ทั้งลาบทั้งตำบักหุ่งโอ้ยน้ำลายแตก
ชิมว่าเฮา
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็เหลือ
ตำหุ้งก็เหลือนี่ปิ้งปูพร้อมนี่
โอ้ยอีบอกกระได พ่อน้ำเก๊กฮวยก็เหลือหลายเลยพ่อ โอ้ยอีพ่อเราเฮ็ดเล่นเด้อค่ะพี่น้องคะเราอันหยอกซื่อๆเด้อค่ะเราเฮ็ดหยอกลูกซื่อๆแล้วบ่ได้กินอีหลีดอกค่ะ นี่ค่ะกองขยะแบบนี้ก็สิเป็นพี่ๆแดนเซอร์ของเรานะคะ ทีมงานหมอลำเฮามากวาดกองไว้ให้เพิ่นนะคะ กวาดกองไว้นะคะ แล้วเพิ่นก็จะมีถุงดำมาใส่แล้วก็ มีเทศบาลเข้ามาเก็บขยะนะคะ พี่น้องคะ ค่ะพี่น้อง สถานที่กว้างขวางแห้งค่ะพี่น้องป๊าดมีฮอดหมอกค่ะพี่น้องคะ ว้าว มาเราเหมือนมาเที่ยว เอาคือว่าสัตว์ พี่น้องคะหมอกอยู่เทิงภูเขาค่ะ เหมือนมาเที่ยวแบบว่า บรรยากาศเหมือนมาเที่ยวเขาค้อตอนแบบ เช้าเลยค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องคะเบิ่งติล่ะ น่ะ พี่ทางพี่ก็หมอกลงค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบาย เสร็จแล้วเราก็สิเดินทางต่อนะคะมื้อนี้พี่น้องคะ อีกสักครู่เราก็จะเดินทางต่อนะคะ มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ อยู่ที่อบต.ตาลเดี่ยวนะคะ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ พี่น้องคะมื้อแลงพ้อกันนะคะ กับเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไอ้ต้น พ่อ หนูบอกซื่อๆซะ ตั้งแต่หนูเป็นหมอลำมานี่10 กว่าปีนี่ หนูหัวก็เคยเห็นรถเครนมานำหมอลำนี่ล่ะ <laughs>
นี่ขนาดนี้เหรอพี่
หนูก็เพิ่งเคยเห็นเลยนี่ล่ะ
รถเข็นยก รถเข็นยก
ซื้อรถเครนมาแล่นนำวงหมอลำนี่เอา
ยกกันอุปกรณ์หมอลำนี่สิ
ต้องสุดยอดขนาดไหนไม่มี
แต่กี้บ่เคยเห็นเนาะ แต่กี้ใส่คนยกเอา
ตะกี้มีแต่คน
คนยกเอาเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
ใส่รถเข็นยกเลยจอ LED นี่
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจอใหญ่ยกบ่ได้
ค่ะ มันเป็นจอสำเร็จเนาะ
ใส่เครน มันก็เลยเป็นกลายเป็นว่า
ปีกายมันยังเป็นจออันถอดๆน้อยๆอยู่ปีกายน่ะ
สมัยใหม่ขึ้น อันนี้เป็นจอใหญ่ได้ใส่
แต่ปีนี้มันเป็นจอใหญ่เลย มันบ่สามารถม้างออกจากกันได้นะคะพ่อโจก็เลยต้องซื้อรถเครนมานะคะ สุดยอดเลย หนูเป็นหมอลำมาหนูก็เพิ่งเคยเจอนะคะ <laughs> อันมื้อวานนี่พากันนั่งกินข้าวอยู่ก็เลยเห็นนั่นเห็นรถพ่อยุทธ คันหนึ่งแล่นออกข้างหน้าแล้วก็รถเครนคันนี้ล่ะค่ะแล่นนำก้นนะคะหนูก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าเฮ้อหนูหัวก็เคยเห็นรถเครนแล่นนำก้นรถหมอลำนี่ล่ะซั้นดอกหัวก็เคยเห็นรถเครนแบบว่ามานำวงหมอลำแหมค่ะ อัน รถกางจอออก อันก็เคยเห็นแล้วเนาะค่ะ ตะกี้คณะเสียงอีสานบ่ฮึที่เพิ่นมีก่อนหมู่แหมค่ะ ที่แบบว่ารถกางปีกออกได้อะค่ะ แต่ว่าอันรถเครนนี่หัวก็เคยเห็นเลย <laughs> หัวก็เคยเห็นมานำหมอลำน่ะนะ เพราะว่าปกติเพิ่นก็จะใช้แบบว่านำงานก่อสร้างเนาะค่ะนำงานก่อสร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะก็จะมีรถเครนไปยก แต่อันนี้คือรถเครนมากับหมอลำนะคะ สุดยอดเลย ความคิดพ่อโจนะคะ สมองเพชรค่ะ <laughs> พ่อโจ เมื่อคืนพ่อโจก็ลักมาเซอร์ไพรส์อยู่เด้อค่ะ นึกว่าพ่อโจจะไม่มานะคะ เมื่อคืน เอาพี่น้องเบิ่งนำกันค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใดพู้นสิมีคนอยู่เทิงหั้นนำผู้หนึ่งนะคะ เพิ่นถ้าไปจับอัน เครนใส่จอ แล้วเพิ่นก็จะยกเด้อบัดนี้ ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศเก็บจอเก็บเวทีเฮายามมื้อเช้านะคะ หันมาทางนี้ ทางนี้ก็จะมีภูเขา มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ ทางอบต.ตาลเดี่ยวนะคะ แก่งคอยสระบุรีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันค่ะ ออกมาม่วนมาจอยนำกันเด้อค่ะ บรรยากาศแบบว่าเหมือนมาเที่ยวภูเขาเลย จ้าพ่อ ขัวแม่งยังหลายบ่พ่อ อีพ่อกินเลยจ้า พ่อห่อไปกินกับเขาอยู่ครัวพ่อ <laughs> พี่พ่อแล้วไปถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง หนูก็เพิ่งเคยมาเบิ่งตอนเพิ่นถอดจอนะคะ ถอดจอใส่จอหนูก็บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อ เอาคลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งนะคะ <laughs> อีพ่อจะถือไม้หรือติพ่อ โอ้ยพ่อได้กระป๋องเบียร์บ่ค่ะ
ครับ
สุดยอดเลย มื้อคืนน่ะเห็นเพิ่นถือกระป๋องเบียร์หลายหลาย
แซ่บ
เฮ้ยพ่อซิมไป
จิ้มน่ะ
อืม
หนูก็สั่งมาสั่งมาและบัดนี้เมาก่อนนะ
เขา บ่มีเงินเนาะเขาก็กินจังซี่แหละเขาบ่มีมาหลอกมาไล่เขาก็กินจังซี่แหละ
เอากินอีหลี
กินแล้วเนาะ หิวแหม
พ่อมันเหลือของเพิ่นมันเหลือจากเพิ่นแล้ว
กินบ่เบ
เหลือิก็สร้างแล้ว
ด
พอหิวแหม
พ่อแล้วหิวข้าว แต่ว่าแต่ละโตแนวกินเหลือหลายแฮงค่ะ
ปึ๊บตับสดๆโต้ง
เหลือหลายคักแต่ละโตที่ย่างเบิ่งนี่
โต้งตับโต้ง
เอาเลยว่าผมกินแล้วครับ
เดี๋ยวกูซีมันก่อน
เทิงเครื่องดื่มก็เหลือปกติบ่เหลือเลยนะคะนี่
ร้านลาบร้านนั่นเด้ร้าน
แซ่บๆเนียนๆแซ่บๆ
แนวอยู่แนวกินก็เหลือ หนูน้ำลายแตกนำแล้วบัดนี้
อ่างก็อยากกินน้ำเนื้อ
<laughs>
โอ้ยใหญ่
<laughs> เห็นว่าก็หิวข้าวอยู่ก็บ่ได้กินข้าวเบิดคืนเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเอาจอลงแล้วค่ะ พ่อมาเบิ่งเพิ่นเอาจอลงพ่อเราบ่เคยเห็น
ก็
มาเบิ่งเร็วๆจ้า
ลูก จะเข้าไปใกล้ขันเดียงเขาเจ้าเด้อ
<laughs> อ๋อเพิ่นมีสายเกาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะยามมื้อเช้านะคะเว้านัวหัวม่วน ถ่ายคลิปหยอกกันไป ถ่ายคลิปยังไงให้มีความสุขให้ไม่เครียดนะคะ อย่าไปซีเรียสอิหยังมากมายค่ะกับชีวิต เกิดแก่เจ็บตายนะคะ เบิ่งคลิปก็เบิ่งแบบสนุกสนานเด้อค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่เพิ่นก็จะมีคนบอกอยู่เทิงหั้นผู้หนึ่ง ปึ๊บ <laughs> เบิ่งอยู่พ่อ <laughs> โอ้ยคันหลานหนูมาเห็นมันคือสิสะออนคักน้องก๊อบ มักรถเครนคักค่ะพี่น้อง เวลาให้ซื้อรถนี่ให้ซื้อแต่รถเครนเลย เพิ่นเคยเห็นแต่ของเล่นเพิ่นเคยเห็นของแท้ไปบุนี่ เห็นอยู่พ่อเดี๋ยวเบิ่งก่อนพ่อเพิ่นสิยกแบบใด ยกออกทั้งแผงเลยบ่
ใช่มันจะมีอยู่สองท่อน
อ๋อมันมีสองท่อน อ๋อจ้ะหนูนึกว่ามันเป็นท่อนยาวท่อนเดียวเลย แล้วเพิ่นเก็บจั่งใดฮึ
ที่ครับเจ้า แรงเดินทางต่อที่ ต่อตาเดียวต่อที่เลย
อืมเช้านี้ล่ะพ่ออีพ่อสิเดินทางมื้อแลงพู้นบ่เดี๋ยวนี้ บ่ฮอดง่ายดี อีหมอกหนากว่าเก่าเลยพ่อ
ไม่ไกลหรอก
ใช่ค่ะ เหมือนมาเที่ยวเขาค้อเลยพ่อ
หมอกต้องพูดหลายกว่า
ทางนั้นบ่มีภูเขา
อ๋อมันลงมาพูดหลายเลย
ทางนี้มีภูเขา ภูเขาหายแล้ว ยกแล้วค่ะ ยกแล้ว
ลงแล้วบอก
ยกแล้วค่ะ ยกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ถึงจะเบิ่งครับ
<laughs>
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังได เจ้ายกสองเทื่อมันก็ลง
อู้ตั้งแต่เด็กน้อยก็บ่เคยมายืนเบิ่งจักเที่ยเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีแบบนี้ค่ะ
เจ้
ค่ะ
เอา
<laughs>
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ครับ
เอาพ่อขึ้นได้ไว้แต่พ่อขึ้นโยกขึ้นที่หลังหนู
ติดตามช่องพอหลอดน้ำเด้อครับเด้อครับมาเบิ่งช่องพอหลอดแน่เบิ่งช่องน้องจินแล้วก็มาเบิ่งช่องพอหลอดน้ำเด้อครับเด้
<laughs> ค่ะ ช่องพ่อหลอดลำเพลิน
อ
Official เนาะค่ะ
ครับ
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากติดตามน้ำแน่ครับ
ไปกดติดตามให้อีพ่อในเด้อค่ะ พ่อเราได้เงินมาซื้อข้าว
เออซื้อแล้วกิน
<laughs> ซื้อแนวอยู่แนวกินยามมื้อเช้าปิ้งไก่ปิ้งกา
จะให้หาเล่มเลยเหรอ ไว้ลูกชิ้นแหม
<laughs> เอาอีกแล้ว แล้วเพิ่งจะเก็บจั่งใดนะคะ รอดูวิธีเก็บ โอ้บรรยากาศดีเลยค่ะตะเวนกำลังขึ้น ลงแล้ว อ๋อ ก็จะมีคนรับจออยู่ข้างล่างนะคะ โอ้โห
อมบูมา
ค่อยๆปล่อยลง เสร็จแล้ว ปลดออก เสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ น้องจินขอตัวเดินทางต่อก่อนเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่นำเฮาจนว่าฮอดฉาก6นะคะ พี่น้องคะอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ฮอดฉากแห่บั้งไฟแล้วนะคะเพิ่นจั่งค่อยกลับ แล้วก็เดินทางต่อไปพักผ่อนนะคะ ยอมใจ ยอมใจอีหล่าอีหลีสู้ชีวิต บ่มีเมื่อยนะคะ อยู่นำจนว่าตี 3พู้นมั้งตี 3แล้วค่ะ ฉาก6ตี 3กว่าๆน้องจั่งได้กลับนะคะ จั่งเดินทางต่อ นี่ล่ะ ความขยันความตาฮักของลูกสาว ความเป็นกันเอง เสมอต้นเสมอปลายนะคะ สุดยอด ความเป็นผู้นำ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนนะคะบ่ขี้คร้านบ่ขี้เกียจนะคะ ขยันหมั่นเพียร ค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะมื้อแลงพ้อกันอยู่อบต.ตาลเดียวเด้อค่ะ ขอตัวเดินทางต่อแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้แม่จินให้คลิปต่อไปในเด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ